วันนี้ตัวเกมปิดปรับปรุงนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอัปเดตบ้าง โดยเดี๋ยวเราจะมาคุยแต่ละข้อเลยแล้วกันนะ โดยผมจะบอกถึงไฮไลท์ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในรอบนี้เนาะ ไฮไลท์คือปุ่มรายงานครับ หากพบเห็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก็แจ้งในปุ่มรายงานได้เลย โดยปุ่มนี้ผู้เล่นเรียกว่าเรียกร้องกันมานานมากแล้วนะครับ ก็สมควรที่จะมีสักที จริงๆควรมีตั้งนานแล้วถ้าให้พูดอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับระบบใหม่ที่คล้ายๆเกม ROV มันควรที่จะมี <laughs> จริงๆมันควรมีอยู่แล้วนะครับ ใครอะไรยังไงป้องกันคือทีมมันจะเล่นอาจจะเล่นกันได้ดีขึ้น แล้วก็อาจจะทะเลาะกันได้มากขึ้นด้วย มันทั้งสองมุมเนาะ แต่ถือว่าเป็นไฮไลท์ในรอบนี้แล้วกัน อันดับแรกก็คือรายงานนะครับ ระบบรายงานมาแล้ว ดังนั้นเจอโปรเจออะไรก็รายงานซะให้เรียบร้อย แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยคิดว่ารายงานมันน่าจะไม่ได้แบนโดยทันที แต่เกมมันน่าจะแบบ พอมีปุ่มรายงานและน่าจะมาดูในเกมเกมนั้น เพราะเกมมันสามารถย้อนดู gameplay ได้ พอรู้เสร็จปั๊บถ้าเห็นว่าโปรก็น่าจะแบน ดังนั้นหมายความว่าหลังจากนี้โปรน่าจะเริ่มอยู่ยากขึ้นมากเรื่อยๆ แต่ว่า มันมีอีกหนึ่งปัจจัย เช่นสมมุติว่า อันนี้คือเรียกว่าไม่ค่อยแนะนำอยากให้ทำนะ สมมตินะครับ เราเห็นไอเนี่ยเราไม่ชอบหน้ามัน โอเคป่ะ แบบเกลียดแม่งเลยอ่ะ คือเราเช่นแบบเราเกลียดมันมานานละ บังเอิญว่าเกมนั้นเนี่ยลงพร้อมกัน เราเกลียดขี้หน้ามันรายงานแม่งเลย แต่ถึงรายงานไปผมเข้าใจครับ แต่มันไม่ได้บ่งบอกว่าเกมมันจะแบนนะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมันจะแบนหรือเปล่า อาจจะระงับ ID ไปตรวจสอบชั่วคราว ยกตัวอย่างถ้าโดนรายงานเยอะๆ งงไหม อย่างหนึ่ง ID โดนรายงานสัก10รอบอะไรเงี้ย อาจจะระงับ แต่อาจจะไม่ได้แบนนะ ระงับเพื่อตรวจสอบ แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าโดน เพราะบันไดไม่น่าจะเผลอเลยถึงขนาดนั้น โอเคนะ หมายความว่าไอ้ระบบเนี้ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย โอเคป่ะ ข้อดีก็คือโปรเคลียร์ได้ ข้อเสียก็คือคนที่ไม่ได้โปรอ่ะ แต่โดนเหม็นขี้หน้า <laughs> มันจะซวย โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ บอกแค่คร่าวๆ ก็คือไม่อยากให้ไป รายงานคนที่เกลียดขี้หน้า เพราะเขาไม่ได้ใช้โปร โอเคไหมอ่ะ เอาเป็นหลักๆเป็นประมาณนี้นะ อันดับต่อมาครับ ก็คือในส่วนของเพิ่ม quest รายวัน เช่น รายวันปกติที่เราจะได้เนี่ย เราเก็บครบปุ๊บ จะได้1เพชร อันนี้ไม่รู้ว่าเกมจะให้อะไรนะ โดยเบื้องต้นผมบอกก่อนนะ ผมไม่รู้ แต่แค่ส่วนตัวลุ้นว่าอาจจะให้เพชรเพิ่ม เช่น เราเล่น quest เนี่ย มันอาจจะมีเพชรมาเพิ่ม1 พอจบ quest ได้ถึง 10,000 ปุ๊บ อาจจะให้อีก1 จะเป็น2ต่อวัน ถ้าเป็นแบบนั้น หมายความว่า1ปีเราจะได้เพชรเพิ่มมาอีก300กว่าเพชรเลยทันทีนะครับ ส่วนตัวอยากให้เป็นอย่างนั้นนะ ส่วนตัวนะ แต่ไม่รู้ <laughs> นะครับ แล้วในส่วนที่เหลือเนี่ยมันไม่มีอะไรละอีกอย่างหนึ่งคือเชื่อมต่อ Facebook เนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมบอกไปแล้วว่าเป็นไปได้ก็ ยกเลิกการเชื่อมเฟซคลิปทำให้ไปแล้วนะครับว่ายกเลิกเสร็จปุ๊บก็ไปเชื่อมอีกงานต่อได้เลย โดยระหว่างที่ยกเลิกกับเชื่อมเนี่ย ID จะไม่หาย อย่างที่บอกในคลิปนั้นคือว่าเราห้ามลบ ID เด็ดขาด ห้ามลบเกมอ่ะง่ายๆเหอะ ถ้าหลังจากลบปุ๊บแล้วคุณลบเกมโดยที่ยังไม่ได้เชื่อม ID อาจจะหายโดยทันที ดังนั้นก็ให้มันมีปุ่มว่าเชื่อมหรือลิงก์ เอาไว้ก่อนจะได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ในส่วนของ Quest Solo คือเหมือนเป็นด่านโซโล่ครับ ปกติ ถ้าหากจะไม่ผิดน่าจะได้อยู่สัก 20-30 เพชร ถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณนี้นั่นเอง โดยสรุปว่าเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผม1 Quest Solo 2 รายงาน 3 Quest ประจำวันนะครับ 4 เรื่องลิงก์กับ Facebook อันนี้คือที่เกมอัปเดตในวันนี้นะครับ ส่วนเกมเปิดเมื่อไหร่ก็น่าจะประมาณสักไม่บ่าย2ก็4โมงเย็นโดยเฉลี่ยประมาณนี้ไม่น่ามีเลื่อน ก็ถือว่ามารายงานละกันนะให้ทราบโดยทั่วกัน